ในโลกที่ไร้ความมืด ไม่มีช่วงเวลากลางคืน มีเพียงแสงสว่างตลอด 24 ชั่วโมง แล้วจู่ๆต้องเผชิญกับความมืด ครั้งแรกในรอบหลายพันปี เหตุการณ์นี้จะนำไปสู่อะไร รอรับชมได้เลยครับ NF Streaming สถานที่แห่งความสุข รวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังครบวงจรความบันเทิงแบบไร้ขีดจำกัด เริ่มต้นเพียง 49 บาท ประหยัดไปมากกว่า 70%ครับ ไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงก็ไหลลื่นไม่มีสะดุด สนุกได้ทุกที่ จบครบในที่เดียวครับ ลองเลย NF Streaming ในโลกที่แอดไมล์กำลังจะพูดถึงดวงดาวแห่งนี้มีดวงอาทิตย์ถึง 6 ดวงด้วยกันครับทำให้โลกใบนี้ไม่มีช่วงเวลากลางคืนเลย มีแต่บันทึกโบราณที่เขียนเอาไว้ว่า ในทุกๆ 2049 ปี จะเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้โลกมืดมิดเพียงครั้งเดียว และหลักฐานทางโบราณคดีก็ชี้ให้เห็นว่า ทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์นี้อารยธรรมบนโลกจะล่มสลายด้วยไฟ ในคลิปนี้แอดไมล์จะพาทุกคนมาสัมผัสกับอีกหนึ่งนิยายไซไฟสยองขวัญระดับโลก ที่หลายคนอาจจะไม่รู้จักครับ นิยายเรื่องนี้มีชื่อว่า Nightfall เป็นผลงานของไอแซค อาซิมอฟ ตีพิมพ์ครั้งแรกในปี 1941 และได้รับการปรับปรุงเนื้อหากับนักเขียนอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าโรเบิร์ต ซิลเวอร์เบิร์กในปี 1990 นิยายสั้น Nightfall ได้รับการคัดเลือกให้เป็นนิยายสั้นยอดเยี่ยมตั้งแต่ก่อนปีคริสตศักราช 1965 โดยสมาคม Science Fiction Writer of America เอาเรื่อง Nightfall เนี่ยบรรจุอยู่ใน The Science Fiction Hall of Fame ครับ Nightfall ได้แรงบันดาลใจมาจากคำพูดของ Ralph Waldo Emerson นักปรัชญาและกวีชาวอเมริกัน เขาพูดไว้ว่าถ้าดวงดาวปรากฏแค่ครั้งเดียวในพันปีจะเป็นยังไงนะ โดยเรื่องราวเกิดขึ้นในจักรวาลที่ห่างไกลจากโลกของเรา มีดาวเคราะห์ลากัส ดวงดาวดวงนี้เป็นโลกที่พิเศษไม่เหมือนใครอย่างแน่นอนครับ ลากัสมีดวงอาทิตย์ถึง 6 ดวง คือ อัลฟา เบต้า แกมมา เดลต้า แอปซิลอน และซีตา ดวงอาทิตย์เหล่านี้จัดตำแหน่งการโคจรกันอย่างสมบูรณ์แบบครับ ทำให้ดาวลากัสไม่เคยมียามค่ำคืนเลย ไม่เคยมีความมืด และที่สำคัญที่สุดนะครับ ไม่เคยมีใครเห็นดวงดาวดวงอื่นครับ เพราะแสงอาทิตย์มันสาดส่องตลอดเวลา อารยธรรมบนลากัสเจริญรุ่งเรืองมานานกว่า 2,000 ปี พวกเขาพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูง มีมหาวิทยาลัย หอดูดาว และนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งกาจครับ แต่มีสิ่งหนึ่งที่พวกเขาไม่เคยรู้จักมาก่อน นั่นก็คือความมืด และสำหรับชาวลากัส แสงสว่างคือสิ่งที่เป็นพื้นฐานที่สุดของทุกชีวิตบนดวงดาวครับ เปรียบเสมือนออกซิเจนที่ใช้หายใจ นักวิทยาศาสตร์ในลากัสแห่งมหาวิทยาลัยซาโล เป็นสถาบันการศึกษาชั้นนำของดาวลากัสที่มีบทบาทสำคัญในการวิจัยทางดาราศาสตร์ จิตวิทยา และโบราณคดีครับ สถาบันแห่งนี้มีหอดูดาวด้วยนะ ที่ทันสมัยที่สุด และเป็นจุดศูนย์กลางของการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ นักวิทย์ของดาวดวงนี้ใช้เวลาหลายศตวรรษในการพัฒนากฎแรงโน้มถ่วงสากล เพื่อทำการบันทึกและวิเคราะห์การเคลื่อนที่ที่ซับซ้อนของดวงอาทิตย์ทั้ง 6 ดวง เพื่ออธิบายการเคลื่อนที่ของพวกมัน ก็เหมือนมนุษย์เราเนี่ยแหละครับ ที่พยายามอธิบายโลก อธิบายดวงจันทร์น้ำขึ้นน้ำลง ชาวลากัสก็เหมือนกันครับ โดยนักวิทยาศาสตร์ในลากัสมีทฤษฎีว่าลากัสคือดาวเคราะห์ที่เป็นศูนย์กลางแห่งจักรวาล ดวงอาทิตย์ทั้ง 6 ต่างโคจรรอบลากัส ดาวลากัสเองอยู่นิ่งไม่เคลื่อนที่ ดวงอาทิตย์ทั้งหมดเป็นเพียงแสงในท้องฟ้าที่หมุนรอบโลกของพวกเขา ดาวลากัสจะไม่มีวันพบกับความมืดมิด และวงโคจรของดวงอาทิตย์จะทำให้ลากัสมีแสงสว่างแบบไร้รอยต่อ คุณจะไปว่าว่าชาวลากัสไม่รู้เรื่องเลย อย่าไปว่าอย่างนั้นนะครับ คุณลองนึกถึงโลกในอดีตของเราดิ ที่เขาเชื่อกันว่าโลกเป็นศูนย์กลางของจักรวาล แล้วดวงอาทิตย์ก็โคจรรอบโลก ชาวลากัสก็เหมือนกันนั่นแหละครับ ทฤษฎีของชาวลากัสเป็นฝั่งวิทยาศาสตร์ถูกไหมครับ ทีนี้มันยังมีความเชื่ออีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่ฝั่งวิทยาศาสตร์และเป็นองค์กรศาสนาลึกลับบนดาวลากัสที่มีบทบาทสำคัญในการทำนายและก็เตรียมพร้อมสำหรับเหตุการณ์ความมืดมิดของดวงดาวที่เกิดขึ้นทุกๆ 2049 ปี โดยฝั่งลัทธิจะมีข้อมูลเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อายุ 2,000 กว่าปีนี่แหละครับ ที่โลกเคยมีค่ำคืนอันมืดมิดและการล่มสลายของอารยธรรม มีคัมภีร์ที่เขียนด้วยภาษาโบราณแล้วก็ถูกสืบทอดต่อกันมานะครับ โดยคัมภีร์ทำนายไว้ว่าทุกๆ 2,050 ปี ลากัสจะเข้าไปในถ้ำที่มืดมิด ดวงอาทิตย์ทั้งหมดจะหายไป และความมืดสนิทจะปกคลุมโลก สิ่งที่เรียกกันว่าดวงดาวจะปรากฏขึ้น ดวงดาวเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่ควรถูกบันทึก หรือศึกษาด้วยเครื่องมือโลกธุรกิจ การเห็นดวงดาวเป็นเงื่อนไขสำคัญสำหรับความอยู่รอด ผู้ที่ไม่ได้เห็นมันจะสูญเสียวิญญาณ ดวงดาวจะปลิดวิญญาณของมนุษย์ และทำให้พวกเขากลายเป็นสัตว์ป่าไร้เหตุผล อารยธรรมบนโลกจะล่มสลายด้วยไฟ แต่สิ่งที่สองกลุ่มนี้ขัดแย้งกันก็คือคัมภีร์ของฝั่งลัทธิทำไมไม่ถูกทำลายด้วยไฟไปพร้อมๆกับมนุษย์ในยามค่ำคืนล่ะ มันดูเหลือเชื่อ งมงาย และเกินกว่าทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ของพวกมหาลัยจะเข้าใจครับ ไม่มีหรอกไอ้ค่ำคงค่ำคืนบ้าบออะไรอะไร้สาระ พวกมึงเขียนคัมภีร์เองแล้วก็มโนกันมากกว่ามั้ง จนกระทั่ง 400 ปีก่อนเหตุการณ์ความมืดมิดของลากัส นักวิทยาศาสตร์ที่ชื่อว่าโจโนวี 41 ได้พบความจริงที่ว่าลากัสโคจรรอบดวงอาทิตย์อัลฟาไม่ใช่อัลฟาโคจรรอบลากัส มันน่ะเป็นเพียงดาวเคราะห์ดวงหนึ่งไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาล ดวงอาทิตย์อัลฟาเป็นดาวฤกษ์ที่มีมวลมหาศาลกว่าลากัสมาก แน่นอนว่ามันไม่ได้เป็นเพียงแค่แสงบนท้องฟ้าครับ ต่อมา 20 ปีก่อนเหตุการณ์ความมืดมิดของลากัส ได้มีการค้นพบการแก้ปัญหาการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์ทั้ง 6 ดวง จนมาเจอกับความขัดแย้งในการคำนวณวงโคจรของลากัสครับ และดวงจันทร์บนท้องฟ้าแทบไม่มีใครมองเห็น เพราะโดยปกติดวงจันทร์จะอยู่ในระยะที่ไกลมากๆครับ แล้วก็ถูกแสงจากดวงอาทิตย์บดบังจนหมด แต่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ดวงจันทร์เข้ามาใกล้ลากัสขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งดวงจันทร์เข้ามาใกล้ที่สุด และมีขนาดปรากฏใหญ่ที่สุดครับ นั่นทำให้อีก 20 ปีข้างหน้าวงโคจรระบบดาราศาสตร์ที่ซับซ้อนของลากัสทำให้ดวงอาทิตย์ 5 ดวง ยกเว้นดวงเบต้านะครับ ไปอยู่ในตำแหน่งที่ลากัสมองไม่เห็นจากทุกจุดบนดวงดาว คือถ้าเป็นโลกมนุษย์ของเราถูกไหมครับ โลกเรามันจะโคจรรอบดวงอาทิตย์ทำให้มีกลางวันแล้วก็กลางคืนถูกไหม ส่วนดวงอาทิตย์เบต้าที่ถึงคิวในการให้แสงสว่างกับลากัสเนี่ยก็ถูกดวงจันทร์บดบังจนมิด เพราะดวงอาทิตย์เบต้าอยู่ห่างไกลที่สุดณตอนนี้ สรุปแล้วเหตุการณ์ล้างโลกใน 2049 ปีก่อนก็คือสุริยุปราคาครับ และสุริยุปราคาในลากัสก็ใช้เวลาถึงครึ่งวันหรือมากกว่านั้น ในโลกจริงของเราสุริยุปราคาใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีนะครับ แต่เนี้ยมันนานเป็นวันๆไง 2 เดือนก่อนเหตุการณ์สุริยุปราคา ก็มีการเตรียมพร้อมการรับมือความมืดมิดครับ ประชากรประมาณ 300 คนน่ะไปหลบภัยในที่หลบภัย ส่วนนักวิทย์ก็เตรียมบันทึกเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น ฟาโล 24 และยิมอส 70 สองนักวิทยาศาสตร์ได้ทำการทดลองส่วนตัว เขาซื้อบ้านชั้นเดียวที่ราคาถูก แล้วก็คลุมด้วยผ้ากำมะหยี่สีดำ และก็เจาะรูเล็กๆบนหลังคา เพื่อจำลองผลกระทบของดวงดาว แต่การทดลองก็ล้มเหลวย่อยยับครับ เพราะไม่มีอาการบ้าคลั่งเกิดขึ้นเลยทำให้นักดาราศาสตร์คนอื่นๆสับสน แล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ครับ ว่าการทดลองส่วนตัวโดยไม่ได้รับอนุญาตเนี่ย โดยที่นักวิทยาศาสตร์ผู้ทดลองคาดหวังว่าตนจะเป็นบ้า แต่พอไม่มีอะไรเกิดขึ้น พวกเขาก็กลับรู้สึกโล่งใจครับ นักวิทยาศาสตร์เลยต้องทบทวนทฤษฎีเกี่ยวกับสาเหตุของความหวาดกลัวและความมืด การที่เราฟังแล้วรู้สึกแปลกประหลาดอย่าไปว่าว่าชาวลากัสเขาโง่นะครับ คือเขาไม่เจอความมืดหรือว่าแสงของดวงดาวเขาก็ตั้งทฤษฎีไปเรื่อยนั่นแหละ มีนักดาราศาสตร์บางคนเสนอทฤษฎีว่าดวงดาวไม่ได้ทำให้เกิดความบ้าคลั่งตามคัมภีร์ลัทธิ แต่ความบ้าคลั่งเวลาคนเห็นดวงดาวเป็นวิธีต่อสู้กับความมืดที่ไม่เคยพบเจอมาก่อนต่างหากล่ะ 4 ชั่วโมงก่อนสุริยุปราคา ลาติเมอร์ 25 สมาชิกลัทธิบุกเข้ามาในหอดูดาว เพื่อทำลายอุปกรณ์ที่ตั้งบันทึกไว้ เขาและลัทธิโกรธมากที่นักวิทยาศาสตร์ตีความเหตุการณ์ที่เขาเชื่อกันว่าเป็นเหตุการณ์เหนือธรรมชาติ แต่เหล่านักดาราศาสตร์ก็พยายามอธิบายธรรมชาติของดวงดาวให้ชาวลัทธิฟังครับ เพื่อต่อรองแล้วก็ลดความขัดแย้ง จนสุดท้ายเหล่านักดาราศาสตร์ก็ได้ดำเนินบันทึกเหตุการณ์ต่อไปครับ 2 ชั่วโมงก่อนสุริยุปราคา ขณะที่เตรียมอุปกรณ์บันทึกภาพและข้อมูล ก็มีเสียงประท้วงและความโกลาหลจากในเมืองเริ่มขึ้นครับ ชาวเมืองหวาดกลัวความมืด พวกเขาถูกปลุกระดมโดยชาวลัทธิ พยายามเตรียมคบเพลิง เตรียมไฟและแสงสว่างฉุกเฉิน เพื่อบุกเข้ามายังหอดูดาวครับ 1 ชั่วโมงก่อนสุริยุปราคา ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าดวงสุดท้าย ก่อนที่ดวงอาทิตย์เบต้าจะเป็นคิวถัดไป มีการปิดกั้นประตูและหน้าต่างของหอดูดาว และเตรียมพร้อมรับมือกับฝูงชนที่กำลังหลั่งไหลเข้ามา ความตึงเครียดของนักวิทยาศาสตร์มาถึงขีดสุด 45 นาทีก่อนสุริยุปราคา เหลือเพียงดวงอาทิตย์เบต้าเท่านั้นบนท้องฟ้า และมีเพียงแสงสีแดงส้มจากเบต้าที่อยู่ในระยะไกลสุดเพียงเท่านั้น การเริ่มสุริยุปราคา เมื่อสิ้นแสงเบต้า สุริยุปราคาที่รอคอยมานานก็เริ่มขึ้น ทุกสายตาหันไปมองท้องฟ้า นักวิทยาศาสตร์รีบเร่งทำงานบันทึกข้อมูล ขณะที่สมาชิกลัทธิเริ่มท่องคัมภีร์ครับ นักวิทย์เริ่มคุยกันว่าคำทำนายในคัมภีร์ของลัทธิมีต้นกำเนิดมาอย่างไร จนกระทั่งถูกขัดจังหวะด้วยความบ้าคลั่งของผู้คนที่หวาดกลัวในความมืด เมื่อดวงอาทิตย์เบต้าถูกบดบังมากขึ้นเรื่อยๆ แสงสีแดงส้มเริ่มจางหายไป และมันเป็นแสงสุดท้ายที่ชาวลากัสได้เห็นครับ ในช่วงเวลาการเปลี่ยนผ่านนี้ ฝูงชนจากเมืองเริ่มปรากฏตัวบริเวณหอดูดาว เสียงโห่ร้องและความโกลาหลก็ดังขึ้น มีการสั่งให้ปิดประตูและหน้าต่างทั้งหมด เตรียมพร้อมสำหรับการโจมตีจากฝูงคนที่บ้าคลั่ง บรรยากาศในหอดูดาวเต็มไปด้วยความตึงเครียดครับ ทุกคนน่ะต่างรู้กันว่า พวกเขากำลังเผชิญหน้ากับเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงทางประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ เมื่อดวงจันทร์บดบังเบต้าอย่างสมบูรณ์ ความมืดสนิทปกคลุมลากัสครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่พวกเขารู้จัก มันไม่ใช่แค่การขาดแสง แต่เป็นความมืดที่ไม่มีใครเคยจินตนาการถึงครับ ชาวลากัสที่ไม่เคยรู้จักความมืด เริ่มรู้สึกถึงอะไรบางอย่างครับ อย่างการหายใจไม่ออก ขนลุกรอบตัว ความกลัวดิ้นรนที่ไม่สามารถควบคุมได้ อาการคลื่นไส้และวิงเวียน ความรู้สึกเหมือนถูกบีบรัด แล้วพอสายตาปรับตัวเข้ากับความมืด สิ่งที่ไม่เคยมีใครจินตนาการได้ ก็เริ่มปรากฏในท้องฟ้าครับ ดวงดาวหลายหมื่นดวงเริ่มเปิดเผยตัวเองสำหรับชาวลากัสที่เชื่อกันว่าจักรวาลมีขนาดเล็ก และลากัสเป็นจุดศูนย์กลางการเห็นดวงดาวหลายพันดวงทำให้ความเป็นจริงที่พวกเขารู้จักมันพังทลายลงครับ แสงจางๆของดวงดาวที่ไม่เคยเห็นมาก่อนปรากฏกายบนท้องฟ้ามากมายครับ ทฤษฎีของนักวิทยาศาสตร์ที่เชื่อกันว่าจักรวาลเล็กเกินไป แล้วก็มีดวงดาวแค่ 12 ดวงถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิง ดวงดาวแท้ที่จริงแล้ว มันมีเป็นล้านล้านดวงครับ ตรงตามที่ชาวลัทธิเคยทำนายไว้ทำให้ชาวลากัสไม่รู้อะไรอีกแล้ว ว่าความเชื่อหรือความจริงคืออะไรกันแน่ สิ่งนี้ทำให้เกิดความบ้าคลั่งอย่างรุนแรง นักวิทยาศาสตร์ที่มั่นใจในความรู้ของตน ก็ถูกกระแทกจนสูญเสียความมั่นใจ และเริ่มสูญเสียสติครับ พวกเขาไม่สามารถหาคำอธิบายที่เป็นเหตุเป็นผลสำหรับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งกรีดร้องออกมาด้วยข้อสังเกตสุดท้ายว่า ดวงดาวทั้งหมดนี้เราไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้เพียงสักนิดเดียว เราไปเชื่อว่าดาวทั้ง 6 ดวงในจักรวาลคือทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ดวงดาวนี้พวกมันไม่เคยเจอความมืด ความมืดจะอยู่ตลอดไป ตลอดไป ตลอดไป และทุกอย่างกำลังพังทลายลงมา เราไม่รู้ เราไม่มีทางรู้ และ คำพูดนี้มันได้สรุปแก่นของเรื่องราวนะครับ ว่าขีดจำกัดของความเข้าใจแบบมนุษย์ และผลที่ตามมาจากการค้นพบที่ไม่คาดคิดมันนำไปสู่อะไรได้บ้าง ในทางกลับกันลัทธิดันมีคำอธิบาย แม้จะไม่มากพอก็เถอะ พวกเขาได้ทำนายเหตุการณ์นี้มาโดยตลอด เหมือนกับว่าชาวลัทธิได้เตรียมใจไว้แล้วครับ เมื่อความมืดและดวงดาวทำให้คนบ้าคลั่ง สัญชาตญาณในการหาแสงก็กลายเป็นความหลงไหลที่ไม่สามารถควบคุมได้ ชาวลากัสเริ่มจุดไฟเผาทุกอย่างให้ไหม้เพื่อได้แสงสว่างครับ ไม่ใช่แค่ในเมืองซาโลนะ แต่จุดไฟเผาทั่วทั้งดวงดาว พฤติกรรมนี้ไม่ได้มาจากเหตุผลครับ แต่มาจากความหวาดกลัวดั้งเดิมที่ฝังลึกอยู่ในยีน หลังจาก 2049 ปีของแสงสว่างที่ผ่านมา พวกเขาต้องการแสงครับ และความมืดเป็นความกลัวที่คาดไม่ถึง จากหอดูดาวนักวิทยาศาสตร์มองเห็นเมืองซาโลลุกเป็นไฟ เปลวไฟสีแดงส้มโชติช่วงขึ้นสู่ท้องฟ้าสีดำ การทำลายล้างเป็นระบบแล้วก็เริ่มขึ้น ทั้งอาคารเก่าแก่ห้องสมุด คลังข้อมูล หรือว่าสิ่งก่อสร้างทั้งหมดกลายเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีสำหรับการต่อสู้กับความมืด ไฟไหม้แผ่ขยายไปทั่ว ไม่ใช่เพราะอุบัติเหตุ แต่เป็นเพราะการกระทำของคนที่บ้าคลั่ง พวกเขาเผาป่าไม้ เผาทุกสิ่งทุกอย่างที่เผาได้ครับ แม้แต่บ้านของตัวเองก็เผาทิ้งนะครับ อะไรจุดไฟได้จุดแม่งให้หมดคือยอมทำเพื่อสร้างแสงสว่างให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ บางคนอาจจะตั้งคำถามว่า เอ้า แล้วรัฐบาลตำรวจทหารหรือว่าสถาบันพวกนี้หายไปไหนหมด แล้วคุณลองคิดดูนะ พวกสถาบันพวกนี้เขาก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน แล้วตำรวจรัฐบาลแม่งก็บ้าคลั่งเหมือนกันครับ สิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานการบริการพื้นฐานหรือว่าความปลอดภัยมันหยุดชะงักไปหมดครับ เพราะว่าตำรวจหรือรัฐบาลก็เป็นมนุษย์เหมือนกัน ประสาทแดกเหมือนกันครับ ความรู้ที่ดาวดวงนี้สั่งสมมานับพันปี จะสูญหายไปในเปลวไฟ อารยธรรมที่เคยรู้จัก ความรู้ที่เคยมีถูกเผาทำลายทิ้ง ความพินาศที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดจากความผิดปกติใดๆ นอกจากความรู้และความกลัวจนไม่เข้าใจในเหตุผล เป็นสิ่งที่ทำให้อารยธรรมของมนุษย์สูญพันธุ์ครับ เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่สุริยุปราคาสิ้นสุด เหลือผู้รอดชีวิตเพียงเล็กน้อยครับ ส่วนใหญ่เป็นเด็กเล็ก และคนที่หลบซ่อนในที่ปลอดภัย อย่างถ้ำลึก หรือหาที่หลบภัยที่นักวิทยาศาสตร์เตรียมไว้ให้ ผู้รอดชีวิตเหล่านี้ต้องเริ่มต้นใหม่จากศูนย์ ด้วยความรู้เพียงเศษเสี้ยวของสิ่งที่เคยมี พวกเขาต้องเรียนรู้การเกษตร สร้างเครื่องมือ ก่อสร้าง และเทคโนโลยีพื้นฐานใหม่ทั้งหมดครับ ข้อสันนิษฐานที่เคยตั้งไว้ว่าคัมภีร์เหลือรอดผ่านไฟมาได้อย่างไร ตอนนี้มีคำตอบแล้วนะครับ มันคือการบอกเล่าและเขียนขึ้นใหม่โดยเด็กๆ ที่ยังไม่ได้ถูกปลูกฝังความรู้สึกความกลัวในความมืด การทำลายล้างต่างๆที่เคยเกิดขึ้น มันจะค่อยๆกลายเป็นตำนานครับ แล้วก็กลายเป็นความเชื่อ เด็กๆที่รอดชีวิตจะเล่าให้ลูกให้หลานฟัง เป็นเรื่องเล่าที่ผสมกับความจริง บวกจินตนาการ เรื่องราวเหล่านี้จะถูกบันทึกลงในคัมภีร์เล่มใหม่ ซึ่งจะกลายเป็นหนังสือแห่งการเปิดเผยสำหรับรุ่นต่อไปครับ แล้วพอเวลาผ่านไปความจริงมันก็จะถูกปรุงแต่งด้วยองค์ประกอบเหนือธรรมชาติ จนกระทั่ง 2049 ปีต่อมา ลูกหลานของพวกเขาจะต้องเผชิญกับสถานการณ์เดียวกันอีกครั้งหนึ่ง Nightfall ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่าไซไฟธรรมดานะครับ แต่เป็นการสำรวจลึกซึ้งเกี่ยวกับธรรมชาติของมนุษย์ ความกลัวและขีดจำกัดทางการรับรู้ เรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าแม้แต่นักวิทยาศาสตร์ที่ฉลาดที่สุด ก็อาจผิดพลาดได้เมื่อมีข้อมูลจำกัด การที่ชาวลากัสคิดว่าจักรวาลมีขนาดเล็ก และมีดวงอาทิตย์เพียงไม่กี่ดวง สะท้อนความเย่อหยิ่งทางปัญญาของมนุษย์ ในขณะเดียวกัน การที่ลัทธิทำนายเหตุการณ์ได้ถูกต้อง แม้จะไม่มีความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ชี้ให้เห็นว่า บางครั้งปัญญาดั้งเดิม และประสบการณ์ที่ส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ก็มีคุณค่าเหมือนกันครับ ท้ายที่สุดแล้ว Nightfall เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความอ่อนแอของมนุษย์ เมื่อต้องเผชิญกับสิ่งที่ไม่รู้จัก และเตือนเราว่ามีสิ่งมากมายในจักรวาลนี้ที่เรายังไม่เข้าใจครับ การค้นพบความจริงใหม่ อาจจะทำให้เราต้องทบทวนทุกสิ่งที่เคยเชื่อมั่น และบางครั้งความจริงอาจมากเกินกว่าที่จิตใจมนุษย์จะรับไหวครับ นึกถึงแอปสตรีมมิ่งนึกถึงเรา NF Streaming หมาล่าแซ่บๆ จากมิสดีม กินเองอร่อยเองขายเองนักเลงพอ ในซองมีของให้เยอะแยะเลย อย่างพริกหมาล่า ผัก ฟองเต้าหู้ วุ้นเส้นเส้นมันเห็ดหูหนูน้ำจิ้ม วิธีทำก็ง่ายแสนง่าย แค่ใส่ทุกอย่างมันเข้าไป ใครรักหมาล่าเหมือนแอดไมล์สั่งซื้อที่ลิงก์ของแอดไมล์ได้เลยครับ